สวัสดีครับทุกท่านครับมาติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับผมแชมป์พฤทธิคุณจาก FM 99 นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเหมือนเดิมครับกับแฟนเพจ Facebook นะครับ Big Match ครับ BIGMATCH นะครับข่าวสารความเคลื่อนไหววงการกีฬามีกันให้ติดตามผ่านทาง แฟนเพจ Facebook นะครับรวมไปถึง LINE แอดครับเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ร่วมลุ้นกิจกรรมนะครับแจกของรางวัลฟรีๆมากมายเลยทาง LINE แอดนะครับ @bigmatch168 นะครับ @bigmatch168 ครับมากันที่การวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับ ไปดูเกมของอังกฤษก่อนครับอังกฤษจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับใน FIFA Day ใน สุดสัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องบอกอังกฤษของเกเรตเซาเกตคือตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะมีทางเลือกให้เซาเกตเยอะเลยแล้วก็น่าสนใจในการจับตามองไปการไปฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์นะครับ ตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาเข้ารอบรองในเมเจอร์ใหญ่มา2ทัวร์นาเมนต์ติดทั้งฟุตบอลโลก 2018 แล้วก็ ในส่วนของยูโรล่าสุดนะครับถือว่าอังกฤษทำได้ดีแนวรุกเนี่ย เอาไล่มาตั้งแต่ตรงกลางจะเป็นจูดเบลลิงแฮมยืนตัดเกมคู่กับดิคไลส์เหนียวทั้งคู่อยู่แล้วนะครับเบลลิงแฮมจะออกบอลดีกว่าทางด้านของเควินฟิลิปตอนยูโรด้วยซ้ำไปนะครับแนวรุกอีกคนนึงผมเลือกเป็นแจ็คกิลิชนะครับน่าจะลงเป็นยืนเป็นหน้าต่ำโดย3ตัวบนจะมีเมสันเมาส์ฟิลโฟเดนและก็แฮร์รี่เคนครับโอ้โหถือเป็นขุมกำลังที่สุดยอดนะยังมีพวกบูกาโยซาก้าพวก แรดฟอร์ดพวกจอร์ดอนซานโชใครอีกหลายคนที่สามารถเปลี่ยนเล่นทั้งกลางทั้งตัวรุกได้อีกนะครับผมมองว่าอังกฤษชุดนี้แข็งแกร่งเลยทีเดียวสำหรับลูกทีมของเกเรตเซาเกตแต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยผมชอบนะหลายต่อหลายคนเล่นอยู่ในบุนเดสลีกาที่ผมบรรยายอยู่แทบจะทุกสัปดาห์นะครับประตูเกโก้โคเบลมือหนึ่งของดอร์ทมุนด์นะครับก็จะได้ลงแทนยานซอมเมอร์มือหนึ่งของกัดบักที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแนวรับมีมานูเอลคันยี่ฟาเบียนชาคุมเกมนะครับตรงกลางชิวิลโซกับเรโมฟอยเลอร์เด่นมาตั้งแต่ยูโรแล้วนะครับแนวรุกมีชากิลี่ซีเฟนซูเบอร์และก็บริวเอมโบโลก็ถือว่าเอมโบโลก็แข็งแกร่งแข็งแรงชากิลี่ก็ไหวพริบนะครับผมมองว่าเกมนี้สวิตเซอร์แลนด์สู้ได้นะแม้ว่าอังกฤษตัวดีก็ตามแต่ว่าอาจจะไปออกดอกออกผลในช่วงทัวร์นาเมนต์แหละนะครับเกมกระชับมิตรแบบนี้ถ้าเปลี่ยนยิ่งตัวเปลี่ยนเยอะโอกาสที่เด็กอย่างไคลวอลเกอร์ปีเตอร์พวกไทลิกมิเชลพวกนี้ถ้าได้ลงเล่นเนี่ย อาจจะสู้ความเก๋าของสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเกเรตเซาเกตจะใช้ชุดหลักยาวนานแค่ไหนนะครับผมเลยมองว่าสวิตเซอร์แลนด์สู้ได้ครับโอกาสเสมอก็มีเหมือนกันหรือพลิกชนะมีเหมือนกันได้เลยครับแต่ว่าอังกฤษถ้าชนะผมว่าก็มองว่าจะไม่ขาดนะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์น่าจะสู้ได้ครับ มาดู อีกคู่หนึ่งคู่ใหญ่ครับฮอลแลนด์เจอกับเดนมาร์กนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวฮอลแลนด์ของหลุยส์ฟานเกาเรียกชุดใหญ่มาเพียบเลยนะครับขาดแค่เซฟานเดฟายครับเซนเตอร์จากอินเตอร์มิลานที่เจ็บเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลืออยู่กันครบเลยครับมาไทเดลิกเฟอร์กินฟานไดนะครับจะยืนคุมแนวรับตรงกลางมีแฟรงกี้เดยองจอจินโยไวนาดุมมาเทนเดรูนนะครับแนวรุกเมนฟิฟเดปาย อาโนดานจูมาพวกนี้นะครับถือว่าขุมกำลังดูดีเลยทีเดียวเดนมาร์กผมก็ชอบนะแคสเปอร์โดเบิร์กยาคอบลาเซนโยนัสวินนะครับมีคริสเตียนอีริกเซนมีชื่อกลับมาติดแล้วเกมรับก็จะเป็นปีแอร์เอมิลฮอยส์เบิร์กจับคู่กับโทมัสเดลานี่นะครับแนวรับก็คริสเตนเซนกับเวสการ์ดเล่นอยู่ในพรีเมียร์ทั้งคู่ แต่ว่าผมว่าเกมชุดนี้ฮอลแลนด์ดูดีกว่านะครับแล้วก็ขุมกำลังจากตรงข้างหลังมาตรงกลางเนี่ยดูดีข้างหน้าอาจจะหวังที่เมมฟิสเดปายหาดาวรุ่งคนอื่นเดี๋ยวว่ากันว่าจะเกิดหรือเปล่าในหลังจากนี้นะครับก็เรียกว่าเตรียมทีมกันไปก่อนผมมองว่าคู่นี้เกมนี้ฮอลแลนด์ดูดีกว่าทางด้านของเดนมาร์กนะครับน่าจะเป็นฝ่าย เอาชนะไปได้นะครับน่าจบที่ฮอลแลนด์ชนะแหละ 1-2 ประตูก็ว่ากันไปนะครับนั่นก็คือการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลเกมกระชับมิตรที่ลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ผมแชมป์ที่คุณลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ